เคยไหมครับเวลาเราไปสัมภาษณ์งานแล้วคิดว่าตัวเองพร้อมมากๆเลยยังไงตำแหน่งงานเนี้ยเราได้แน่นอน แต่กลายเป็นว่าผลสัมภาษณ์งานออกมา เราไม่ได้งานซะงั้น ส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่เพราะว่าโชคร้ายนะครับแต่เพราะว่าตอบคำถามไม่ตรงจุดดังนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่เบ็นจะมาเจาะลึกนะครับไม่ได้ทำคลิปสัมภาษณ์งานมานานมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาเจาะลึกกันดีกว่านะครับว่าสัมภาษณ์งานยังไงครับให้ได้งานนะครับมาฟังคลิปนี้กันเลยครับไม่ว่าสัมภาษณ์งานที่ไหนก็จะได้งานเกือบ 100% ครับสปอนเซอร์คลิปนี้นะครับนี่เลยน้องน้ำส้มนะครับมาให้กำลังใจใส่โบมาด้วย <laughs> สปอนเซอร์คลิปนี้นะครับคลิป interview ครับลูกรักพี่เบ็นอีกอันนึงนะจริงๆคลิป interview คลิปนี้นะครับพี่เบ็นเตรียมมาให้แล้วนะครับตั้งแต่ก่อนสัมภาษณ์งาน ระหว่างสัมภาษณ์งานนะครับแล้วก็หลังสัมภาษณ์งานจะมีเป็น step เป็น step นะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับดังนั้นครับถ้าใครกำลังสัมภาษณ์งานอยู่นะครับคอร์สนี้เหมาะมากเลยนะครับใช่ไหมคะน้ำส้มน้ำส้มเป็นกำลังใจให้นะคะให้ทุกคนผ่านสัมภาษณ์งานกันนะครับไปดูรายละเอียดคอร์สนี้ได้เลยครับคือแบบนี้นะครับน้องๆจริงๆแล้วเนี่ยคลิปสัมภาษณ์งานถ้าน้องสังเกตนะครับพี่เบ็นไม่ได้ถ่ายมาหลายปีมากๆเลยนะครับวันนี้ครับอยากจะดึงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับการสัมภาษณ์งานนะครับจริงๆแล้วครับพี่เบ็นอยากสรุปนี้นะการสัมภาษณ์งานไม่ใช่ luck นะครับไม่ใช่ว่าเราโชคดี คนเก่งที่ได้งานนะครับไม่เคยโชคดีนะครับคนเก่งที่ได้งานคือคนเตรียมตัว และจะมีอีกหลายกลุ่มนะครับที่เป็นคนเก่งที่ไม่ได้เตรียมตัวก็ไม่ได้งานเช่นกันนะครับดังนั้นการได้งานนะครับไม่ใช่ luck แน่นอน แต่คือคำว่านี้ครับ preparation ครับคือการเตรียมตัวที่ดีที่สุดนะครับที่เราเข้าใจนะครับดังนั้นนะครับถ้าใครเตรียมตัวนะครับเราอาจจะไม่เก่งที่สุด แต่เราเตรียมตัวดีที่สุดเราก็จะมีโอกาสได้งานครับและมากไปกว่านั้นนะครับน้องรู้ไหมครับว่าการที่เราได้งานนะครับจริง ๆ แล้วครับนอกจากที่เรา fit กับ position นี้แล้วนะครับเราทำงานตำแหน่งงานนี้ได้นะครับเราเริ่มฟิตกับ culture องค์กรหรือดีกรีที่เราจบมาประสบการณ์ที่มันได้มันตรงกันแล้ว แต่หลาย ๆ คนไม่ได้งานเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาสัมภาษณ์งานนะครับ ผู้สัมภาษณ์นะครับไม่รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยครับที่เรียกว่า candidate ที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยสามารถเห็นภาพครับอยู่ใน frame เดียวกันได้ พี่เบ็นใช้คำนี้นะครับ ฟังดีๆคือ frame เดียวกันได้ แปลว่าผู้สัมภาษณ์ไม่เห็นว่าเราครับสามารถเป็นเพื่อนร่วมงานเขาได้ พี่เบ็นใช้คำนี้นะเอาแบบไม่โลกสวยเลย เพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นในบทบาทของเป็นลูกน้องนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานแผนกข้างๆเป็นเพื่อนร่วมงานในแผนกเดียวกันนะครับได้หมดเลยครับว่าคนสัมภาษณ์เป็นใครไม่ว่าจะเป็น HR หัวหน้างานจริง ๆ หัวหน้าของหัวหน้างานนะครับ ดังนั้นนะครับ จุดที่สำคัญมากๆเลยครับคือเราจะต้องทำยังไงครับตอนสัมภาษณ์นะครับ ให้ผู้สัมภาษณ์นะรู้สึกว่าเรานี่แหละ สามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้ เป็น friend เพื่อนร่วมงานกับเขาได้นั่นเอง เนี่ยคือจุดใหญ่ที่สุด เพราะว่ามนุษย์เราครับคนทำงานเรามีหลาย character เนาะแล้วเวลาสัมภาษณ์งานนะครับมันเป็นเวลาสัมภาษณ์1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเนาะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นนะครับเราจะต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่ทำให้ผู้สัมภาษณ์เห็นว่าเรานี่แหละสามารถเป็นเพื่อนร่วมงานเขาได้ครับในคลิปนี้นะครับพี่เบ็นจะแบ่งเป็น2 part ด้วยกันนะเอาแค่2 part เลยคลิปนี้นะครับ part แรกเนี่ยพี่เบ็นจะลงนะครับองค์รวมนะครับของการสัมภาษณ์งานให้ดูนะครับและ10คำถามสัมภาษณ์งานที่ยังไงก็เจอแน่ๆเลยนะครับและ part ที่2เนี่ยคือการสัมภาษณ์งานแบบเชิงเทคนิคนะครับแล้วก็ ผลการสัมภาษณ์งานจะเป็นอย่างไรมันจะมีสัญญาณบอกเดี๋ยวพี่เบนลงให้นะครับ part ที่1นะครับเดี๋ยวเรามาลงกันเลยนะครับนี่คือ 10คำถามสัมภาษณ์งานครับที่ยังไงครับเราก็ต้องเจอพี่เบนใช้คำนี้เลยนะครับว่าเราก็ต้องเจอนะครับจริงๆแล้ว step การสัมภาษณ์งานนะครับมันจะเป็น step อย่างนี้นะเวลาเข้าไปครับแน่นอนครับเขาจะถามภาพรวมก่อนเขาจะถามองค์รวมก่อนนี่คือ step 1ครับ step 2ครับคือการถามในมุมของเทคนิคเชิงลึกนะครับในสายงานของเรา แล้วก็ตบด้วยแบบจิตใจแหละว่าเอ้ยมันตรงกันไหมจริตมันตรงกันไหมแล้วเขาถึงจะเริ่มเปิดไพ่มาแล้วว่าเฮ้ย เนี่ยเลขเงินเดือนเท่าไหร่อยากเริ่มงานเมื่อไหร่ช่วงนี้เป็นสัมภาษณ์งานที่ไหนหรือเปล่าเนี่ยครับมันจะเป็น step นี้ step 1 2 3นะครับดังนั้น part ที่1นะครับมาลง step แรกกันเลยนะครับใน10คำถามสัมภาษณ์งานนี้นะครับพี่เบนบอกเลยนะครับยังไงก็ต้องเจออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลงกันทีละคำถามเลย แล้วจะบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่มันดูแบบ มันดูเป็นโลกความเป็นจริงมากครับมันดูแบบแปลกใจมากเลยคือคนเก่งหลายๆคนนะครับตกม้าตายคือก็รู้อยู่แล้วว่าจะเจอ10คำถามนี้ แต่ไม่ได้เตรียมตัวนะครับหรือไม่คิดว่าจะต้องเตรียมตัวขนาดนั้นในการตอบให้แม่น ก็เลยไปสัมภาษณ์แล้วก็ไม่ได้งานกันนะครับ10คำถามนี้ครับมีอะไรบ้างคำถามแรกครับที่พี่เบนเห็นเลยนะครับก็คือช่วยแนะนำตัวเองให้หน่อยได้ไหมคะคุณเบนช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับวันนี้มาสัมภาษณ์งานแนะนำตัวเองให้ฟังหน่อยนี่ครับคือคำถามแรกเดี๋ยวพี่เบนขึ้นคำให้นะครับแล้วมีภาษาอังกฤษแทรกด้วยนะครับ Tell me about yourself นะครับคำถามที่2ครับที่พี่เบนเห็นนะครับก็คือเฮ้ยทำไมถึงสนใจทำงานที่บริษัทเราล่ะทำไมถึงสนใจทำงานตำแหน่งนี้ล่ะ นี่ครับเราก็จะเจอคำถามนี้คือคำถามที่2นะครับเดี๋ยวพี่เบนขึ้นคำภาษาอังกฤษมาให้ด้วยนะครับ Why do you want to work for this company นะครับคำถามที่3ครับคือทำไมถึงลาออกจากที่เดิมล่ะหรือที่ปัจจุบันเนี่ยทำไมถึงกำลังจะลาออกล่ะทำไมถึงเริ่มสมัครงานเนี่ยครับทำไมถึงลาออกนี่ครับนี่คือคำถามที่3ที่ง่ายก็ต้องเจอนะครับคำถามที่4ครับอะไรคือจุดอ่อนที่คิดว่าเรามีช่วยเล่าให้ฟังหน่อย อะไรคือจุดอ่อนหรืออาจจะมีอะไรคือจุดแข็งช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแต่ส่วนใหญ่ที่พี่ไปเห็นตอนสมัยเนี้ยคือเขาจะถามจุดอ่อนเลยนะครับคำถามที่5คือช่วยเล่า achievement ในงานที่ทำมาให้ฟังหน่อยอะไรที่เป็น achievement ที่ใหญ่ที่สุดเล่าให้ฟังหน่อย คำถามนี้ก็เจอบ่อยนะครับอะไรที่คิดว่าประสบความสำเร็จที่แบบเป็น story ที่ดีที่สุดเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะได้ไหมครับเนี่ยครับคำถามที่5จะประมาณนี้เลยคำถามที่6ครับคือจะเป็นเรื่องของ situation สถานการณ์ช่วยเล่าสถานการณ์ที่ยากที่เจอในที่ทำงานและเล่าวิธีการ handle สถานการณ์นั้นให้ฟังหน่อยนี่เป็นคำถามที่6ครับที่พี่เบนเห็นที่หลายๆคนชอบถามกันนะครับคำถามที่7คือมีวิธีการจัดลำดับงานนะครับคือ prioritize งานอย่างไรลำเลียงลำดับงานอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยคำถามที่7ประมาณนี้เลยคำถามที่8ครับคืออะไรที่มัน drive เรานะครับในการทำงานที่ทำให้เราทำงานแล้วเราแบบขยันขันแข็งมีความสุขช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าอะไรที่ motivate ในการทำงานของเราเล่าให้ฟังหน่อยนี่คือคำถามที่8ครับคำถามที่9ครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่โดนเจอเยอะเหมือนกันนะครับคือเห็นอะไรบ้างใน5ปีข้างหน้า เล่าให้ฟังหน่อยวางแผนยังไงอ่ะคำถามสุดท้ายครับที่เจอนะครับถ้าเป็นตอนจบของสัมภาษณ์นะครับมีคำถามอะไรไหม Do you have any questions for us อย่างเงี้ยก็จะเจอนะครับ10คำถามเนี้ยยังไงก็เจอนะครับ5 5ถึง5คำถาม7คำถาม8คำถามคำถามแรกครับช่วยแนะนำตัวเองยังไงก็เจออยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นนะครับสิ่งที่หลายๆคนตอบครับคือตอบแบบไม่คิดอะไรพี่เบ็นใช้คำนี้นะครับคือหลายๆคนนะครับเก่งอยู่แล้วแต่มีคำตอบที่รู้สึกว่าก็อยากพูดออกมาในความเป็นตัวเองยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับอ่ะสมมุติว่าช่วยเล่านะครับช่วยเล่าประสบการณ์ทำงานที่รู้สึกว่าผลงานโดดเด่นที่สุดให้ฟังหน่อย หลายๆคนนะครับเป็นคนเก่งมากเป็นระดับผู้จัดการนะครับเล่าให้พี่เบนหรือเล่าให้ทางทีม HR ของพี่เบนฟังครับบอกเลยอ๋อนี่ครับผมทำงานที่นี่มาในตำแหน่งของ Marketing Manager ผลงานที่ผมเชื่อมั่นมากว่าโดดเด่นคือผมไปทำงานกับลูกค้าเจ้านี้ และผมขาย ad นะครับยิง ad ออกมาได้นะครับมูลค่า 1 ล้านบาท แล้วผมก็ว่าคิดว่ามันเป็นเนื้องานที่ประสบความสำเร็จนะ ผมว่ามันดีมากเลย เนี่ยครับหลายคนตอบประมาณนี้เลย หรือหลายคนตอบนะครับ Marketing คนหนึ่งที่พี่เบนเคยสัมภาษณ์นะครับเนี่ยไปดีลนะครับทำจัด event hall ใหญ่มากเป็นคอนเสิร์ตนะครับอยู่ในจังหวัดหนึ่งนะครับโอ้ยิ่งใหญ่เลยแบบอารมณ์แบบ Big Mountain นะเนี่ยครับทำมาแล้วก็คนเข้ามานะครับประมาณ 50,000 คน แล้วก็ได้เงินออกมานะครับเท่านี้บาท รู้สึกว่ามันสนุกมากเลย นี่ครับคำตอบพวกนี้หลายๆคนจะมองว่าโหมันดีมากๆเลย แต่จริง ๆ แล้วครับผู้สัมภาษณ์อ่ะอย่าลืมว่าผู้สัมภาษณ์อ่ะแน่นอนคนสัมภาษณ์นะครับเนี่ยมาสัมภาษณ์ตำแหน่ง manager ผู้สัมภาษณ์ก็อาจจะเป็น director level ใช่ไหมครับเราต้องการคำตอบที่มันลึกกว่านี้ ว่ามันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น หรือเพิ่มเติมคืออ่ะทำไมถึงอยากจะลาออกจากที่เดิมล่ะ หลายคนตอบ basic มากๆเลยครับเอาคำตอบมาจากอินเทอร์เน็ต รู้สึกไม่ challenging แล้วรู้สึกว่าที่ทำงานไม่เติบโต รู้สึกว่าเบื่อกับงาน หรือว่ารู้สึกว่าแบบอยากจะก้าวไปในบริษัทใหญ่ๆ คือตรงนี้ครับตอบสั้นมากแล้วก็แบบ full stop เลย แต่คนสัมภาษณ์นะครับผู้ถามอ่ะไม่ได้เห็น passion หรือคำตอบ เพราะมันเป็นคำตอบที่จริง ๆ หรือหลายคนนะครับว่างงานอยู่ว่างงานอยู่นะครับครึ่งปีปีหนึ่งนะครับอ่ะให้เหตุผลว่าเนี่ยต้องไปดูแลที่บ้านนะครับ ต้องไปเรียนต่อ ซึ่งคนสัมภาษณ์นะครับเขาไม่มีอะไรหรอกเขาอยากถาม เพื่อเขาอยากรู้ว่าเนี่ยมันเป็น fact มันเป็นความจริงหรือเปล่า และคุณเตรียมตัวขนาดไหนที่จะตอบนะครับ และหลายคนนะครับก็ตอบได้ดีมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะไปเรียนต่อนะครับ ไปดูแลที่บ้านให้ผลเชิงลึกนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ผู้สัมภาษณ์เชื่อนั่นเองนะครับ สุดท้ายอะครับอย่าตอบโดยการที่ไม่มี preparation ไม่มีการเตรียมตัวนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเรามา acting ในสถานการณ์จริงกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวพี่เบนนะครับจะไปสัมภาษณ์งานนะครับที่บริษัทซัมซุงขออนุญาตนะครับซัมซุงนะครับพี่เบนชอบซัมซุงนะพี่เบนใช้ Android ซะเยอะนะครับขออนุญาตไปสัมภาษณ์กับบริษัทซัมซุงนะครับไปสัมภาษณ์งานตำแหน่ง sales manager นะครับแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เบนจะไปสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรครับสวัสดีครับคุณเบน อันนี้พี่ซัมซุงนะ พี่ซัมซุงเป็น Line Manager นะครับ เป็น Director นะครับในฝั่งเซลล์นะ วันนี้มาสัมภาษณ์งานกันนะครับ ยังไงเป็นตัวเองได้เลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ซัมซุงออฟฟิศนะครับ ยังไงยินดีมากที่มาคุยกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกน้องเบนนะครับหรือจะคุณเบนเป็นช่วงๆเนาะ ยังไงน้องเบนลองแนะนำตัวเองหน่อยนะครับให้พี่ฟังหน่อยนะครับกับทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับว่าน้องเบนทำอะไรมาบ้างครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ซัมซุงนะครับแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับในห้องนี้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้โอกาสสัมภาษณ์ครับขออนุญาตแนะนำตัวเลยนะครับผมเบนบวรชัยครับจบปริญญาตรีนะครับวิศวกรรมเคมีนะครับที่มเกษตรศาสตร์และปโท International Business นะครับที่ประเทศอังกฤษครับที่ Brunel University ครับตอนนี้ครับผมมีประสบการณ์นะครับเป็น Sales Manager นะครับมา 10 ปีแล้วนะครับโดยที่ Sales Manager นะครับผมทำงานอยู่ 3 ที่ด้วยกันครับที่แรกนะครับผมเป็น Sales Manager นะครับดูยอดขายอยู่ที่ 300 ล้านบาทนะครับในฝั่งของ FMCG Retail นะครับบริหารทีมงานอยู่ 50 คนด้วยกันนะครับหลักๆคือการหายอดให้ถึงเป้านะครับและมีการวางแผนการตลาดนะครับร่วมกับทีม Marketing และมีการหารายชื่อหา lead นะครับตามกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะครับอันนี้คือที่ปัจจุบันล่าสุดเลยครับและที่ก่อนหน้านี้ครับเป็นระดับ Assistant Sales Manager ครับยังไม่ถึงระดับผู้จัดการครับแต่ยังไงเป็นผู้ช่วยของผู้จัดการครับบริหารทีมของตัวเองเช่นกันครับบริหารทีมของตัวเอง 10 คนครับยังไงยอดนะครับใน industry นี้ครับจะเป็น industry ของ automotive นะครับจะเป็นในส่วนของยางรถยนต์ครับใน industry นี้นะครับผมบริหารยอดอยู่ประมาณที่ 50 ล้านบาทนะครับโดย 50 ล้านบาทเนี่ยครับผมทำร่วมกับ partner B2B เป็นหลักครับและที่แรกครับที่ผมอยู่มาครับที่ 5 ปีครับผมเริ่มจาก Sales Engineer ครับแล้วก็เติบโตขึ้นมาเป็น Senior Sales Engineer เนี่ยอันนี้จะเป็นธุรกิจของ B2B ในรูปแบบของการ testing ระบบครับส่วนใหญ่เราจะดูแลลูกค้าในตัวของ Chemical Industry นะครับแล้วก็ฝั่งของ Plastic Industry นะครับตรงนี้ครับผมไม่ได้มีทีมงานใหญ่ครับผมจะดูแลแค่ทีมงานของตัวเองเล็กๆนะครับ3คนนะครับเพราะผมเป็น Senior Sales Engineer ครับยังไงทั้งหมดนี้คือประสบการณ์ทำงานในฝั่งของฝั่งเซลล์ของผมครับในวันนี้ครับผมมาสัมภาษณ์งานตำแหน่ง Sales Manager ของ Samsung Shop ครับโดยตำแหน่งนี้ครับผมอ่าน job description มาทั้งหมดแล้วครับมีการบริหารทีมนะครับหลักๆ แล้วก็มีการดูแล shop นะครับอยู่3 shop ที่ผมจะต้องดูแลในฐานะ Area Sales Manager นะครับแล้วก็ต้องทำยอดขายแล้วก็ดูแลหน้าร้านนะครับให้ตาม KPI Operation ต่างๆนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับที่ผมศึกษามาครับโดยส่วนตัวผมชอบแบรนด์ของ Samsung อยู่แล้วด้วยใช้มือถือ Android ด้วยครับเลยรู้สึกว่าแบบยังไงอ่ะมั่นใจมากว่าตำแหน่งงานเนี้ยทำได้แน่นอนในตาม job description ต่างๆ และประสบการณ์ล่าสุดในฝั่งของ FMCG Retail ครับซึ่งตรงนี้ครับเป็นฝั่งของ Retail ด้วยนะครับและสุดท้ายครับผมก็เชื่อมั่นครับว่าตำแหน่งงานนี้จะทำให้ผมนะครับเติบโตขึ้นนะครับสนุกกับ culture ในบริษัท international อย่างซัมซุงนะครับและผมเป็นคนท้าทายนะครับชอบงานท้าทาย ชอบงานที่รู้สึกว่าอะไรที่มันปรับเปลี่ยนได้รวดเร็วครับมันจะเป็นงานที่สนุก ดังนั้นถ้าซัมซุงมีเทคโนโลยีหรือ Product ใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับผมเชื่อมั่นมากว่าผมสามารถนำ Product หลายๆตัวครับใน shop ครับนำเสนอลูกค้า และทำให้ลูกค้าครับ enjoy กับแบรนด์ของซัมซุงของเราได้แน่นอนครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างของการตอบคำถามสัมภาษณ์งานการแนะนำตัวเองนะครับจะเห็นว่านะครับพี่เบนแบ่งออกเป็น3ท่อนด้วยกันนะครับอันนี้คือการตอบแบบ pattern นะครับคือการเตรียมตัวตอบแบบ pattern นะครับอันแรกเนี่ยพี่เบนจะวางครับว่าพี่เบนจะพูดถึง experience ก่อนประสบการณ์นะครับเมื่อพูดประสบการณ์โดยรวมเสร็จแล้วเนี่ยพี่เบนก็จะพูด part ที่2ออกไปนะครับก็คือ ทำไมอะครับเราถึงสนใจตำแหน่งงานนี้อันนี้คือ part ที่2พี่เบนก็พูดไปทำไมถึงสนใจตำแหน่งงาน Sales Manager นะครับ Area Sales Manager นี้นะครับและ part สุดท้ายพี่เบนก็ใส่ emotion เข้าไปว่าเออเนี่ยพี่เบนอยากทำงานที่นี่นะ อันนี้ครับคือ pattern ที่พี่เบนนะครับสอนในหลายๆคลาสและบอกเลยว่าสามารถฝึกฝนกันได้นะครับสามารถทำได้แน่นอนนะครับ ขอให้วาง step ให้ชัดเจนนะครับ อันนี้คือ pattern ที่เราสามารถฝึกฝนและตอบได้นั่นเอง และจริงๆแล้วครับถ้าใครครับที่ advance มากๆครับการตอบคำถามสัมภาษณ์งานนะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องวาง pattern แบบที่พี่เบนทำให้ดูเมื่อกี้ก็ได้นะครับ แต่ตอบจากความรู้สึกข้างในแบบลึกๆนะครับออกไปเลย แต่ยังพอมี pattern ในหัวบ้างระดับหนึ่งนะครับที่เราอยากจะบอกเขาครับว่าทำไมเราถึงสนใจตำแหน่งงานนี้ แนะนำตัวเองไงให้โดดเด่นนะครับ เอาเรื่องตัวเองครับเล่าไปจริงๆครับ ก็จะทำให้ผู้สัมภาษณ์นะครับ รู้สึกว่าอยากทำงานอยากเป็นเพื่อนเราเช่นกันนะครับ เพื่อนร่วมงานเราเช่นกัน เดี๋ยวพี่เบ็นทำให้ดูแบบที่ 2 อีกแบบหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ซัมซุงแล้วก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ตื่นเต้นมากครับวันนี้ครับที่จะได้มาคุยกับทุกๆคนนะครับงั้นขอเริ่มตอบคำถามที่พี่ซัมซุงถามเลยนะครับ ว่าทำไมถึงมาสนใจตำแหน่งงานนี้ครับ เบนขอเริ่มอย่างนี้ดีกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วครับเบนอยากจะก่อนที่เบนจะเล่าครับประสบการณ์งานตัวเอง หรือว่าเบนจบ background อะไรมาครับเบนขอเล่าสิ่งที่เบนรู้สึกก่อน การแนะนำตัวเองในสำหรับเบนนะครับเบนอยากให้ทุกคนรู้จักเบนจริงๆว่าเบนเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเบนอยากจะเล่าให้ฟังนี้ว่าจริงๆแล้วครับเบนมีความผูกพันกับซัมซุงแบรนด์มานานมากๆเลย คือซัมซุงอะครับเบนใช้มาตั้งแต่ตอนเรียน ป.ตรีเลยเบนใช้จำได้เลยครับว่าเบนใช้ตั้งแต่ซัมซุง S7 นะครับเบนไปต่อแถวอะครับซื้อที่เซ็นทรัลเนาะซื้อที่เซ็นทรัลลำปางนะครับและตอนนี้ครับเบนนะครับก็ใช้มาเรื่อยๆเป็น S8 S9 ครับต่อมาจนถึงวัยทำงาน ตอนนี้เบนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เบนผูกพันและเบนไปต่อแถวตั้งแต่ซื้อวันแรกคือ pre order ครับและซัมซุงอ่ะมันเป็นอะไรที่ช่วยเบนอ่ะในการถ่ายรูปให้มันสวยทำ presentation อะไรต่างๆ แล้วเบนรู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์ Android แบรนด์แรกที่เบนรู้สึกว่ามันใช้แล้วมันจับต้องได้จริงๆเบนก็เลยเริ่มจากเนี่ยครับมือถือครับก็ไปที่ทีวี ไปที่เครื่องซักผ้าครับแล้วเบนก็เลยเป็นเนี่ยครับเป็นแบรนด์แบบ brand lover ของซัมซุงแล้วรู้สึกว่าแบบเออวันนี้โอกาสมาแล้วอะเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของซัมซุง culture ของซัมซุงแบรนด์จากเกาหลีนะครับที่มาในเมืองไทย คงสนุกมากเลยเนาะถ้าเราอะครับได้ทำงานกับคนเก่งๆนะครับในฝั่งของ retail ของพี่ๆซัมซุงนะครับแล้วก็จากแบรนด์นะครับที่เป็น international จากซัมซุงนะครับจากเกาหลีนะแบรนด์ standard มาครับเบนรู้สึกว่าเฮ้ยเบนตื่นเต้นมากเลยอะกับการทำเป็นตำแหน่งของ Area Sales Manager ในวันนี้ครับดังนั้นเบนขอกลับมาที่ประสบการณ์งานของเบนนะครับจริงๆแล้วครับเบนป.ตรีเบนป.ตรีจบวิศวะนะครับวิศวะที่มอเกษตรนะครับแล้วป.โทเบนจบที่ International Business นะครับที่ลอนดอนนะครับที่ Brunel University ครับจริงๆประสบการณ์งานของเบนนะครับเบนจะบอกงี้ว่าตำแหน่งล่าสุดเลยครับของเบนนะครับเบนดูทีมใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นหลักเกือบ100คนเลยนะครับตำแหน่งล่าสุดของเบนนะครับคือ Sales Manager เบนอยากจะบอกงี้ครับว่าจริงๆแล้วความเชื่อมโยงครับในตำแหน่งล่าสุดของเบนนะครับมันเป็น FMCG Retail เนาะจากที่พี่ๆเห็นในเรซูเม่ครับเบนเชื่อมั่นมากว่าการหาลูกค้าของเบนนะครับการทำอีเวนต์นะครับหรือการดึงจุดต่างๆนะครับที่ทำให้ เราสามารถหายอดขายจากลูกค้าได้แล้วเป็นการ retention ให้ลูกค้าครับซื้อซ้ำนะครับ ตรงเนี้ยเบนว่าคอนเซ็ปต์มันตรงกับซัมซุงมากๆเลย เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวคำถามสัมภาษณ์งานต่อๆไปเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก่อนที่เบนอยู่บริษัท FMCG Retail ล่าสุดนะครับเบนก็ทำงานในฝั่งของ Engineer มา ดังนั้นระบบความคิดของเบนนะครับเบนจะทำงานแบบ structure มากๆนะครับในการ lead ทีมนะครับมีการตรวจสอบงานมีการ delegate งาน work ต่างๆ ให้น้องๆในทีมนะครับดังนั้นนะครับเรื่องการบริหารทีมแบบเบนไม่ห่วงเลยนะครับแล้ววันนี้ครับจริงๆแล้วครับเบนก็อยากจะมาแสดงความเป็นตัวเองให้มากที่สุดในชั่วโมงนี้ครับให้พี่รู้จักว่าเฮ้ยเบนเป็นใครเบนทำอะไรมานะครับประสบการณ์นะครับ achievement ต่างๆเบนเป็นอย่างไรครับอันนี้คือคร่าวๆครับในการแนะนำตัวเองของเบนครับน้องๆเห็นไหมครับว่าการแนะนำตัวแบบที่2ครับมันจะต่างจากแบบแรกเลยนะครับซึ่งคนที่มีประสบการณ์เยอะๆครับที่เขาสัมภาษณ์งานมาเยอะๆครับเขาจะพยายามใช้แบบแรกกับแบบที่2ปนกันพี่เบนใช้คำนี้ดีกว่า แต่อยากจะบอกทุกคนว่าอย่างนี้คือแต่ละครั้งนะครับแต่ละคนนะครับ character มันไม่เหมือนกันนะครับวิธีการนำเสนอมันไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายครับ at the end อ่ะ you ต้องจริงใจที่สุด และ Data ข้อมูลที่ you ให้ไปอะครับ you จะต้อง real มากๆนะครับและทำให้เขาเห็นว่าเราเตรียมตัวมานะ ว่าตำแหน่งงานเนี่ยที่เรามาสมัครเป็นยังไงนะครับคนที่สัมภาษณ์เขาจะได้ข้อมูลจากเราครบหรือเปล่าเขาเห็นตัวตนเราจริงหรือเปล่า และจุดสุดท้ายคือเรา prepare ไหมและอีกจุดหนึ่งนิดนึงคือ มันจะทำให้เขาอยากเป็นหัวหน้าเราไหม มันจะทำให้เขาอยากเป็นเพื่อนร่วมงานเราไหมเรามาทำให้เขาเห็นเราอะครับว่าเนี่ยเราจะทำงานด้วยกันได้ไหมนี่แหละครับคือการสัมภาษณ์งานจริงๆดังนั้นนะครับไม่ว่าเราจะเจอคำถามสัมภาษณ์งานไหนครับไม่ว่าจะแบบเฮ้ยจะเจอจะเห็นตัวเองไงในอีก 5 ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นคำถามเนี้ยครับแน่นอนครับถ้าเรามีpattern ในการตอบอะครับเราก็เล่าให้ฟังได้แน่นอนแบบชัดเลยนะครับหรือถ้าเป็นสถานการณ์ที่ยากครับเราจะ handle ยังไงอะครับมันก็จะมีเทคนิคอะถ้าเป็นแบบ pattern พี่เบนก็จะดึง PAR เข้ามานะครับ problem action result ที่พี่เบนต่อนะครับพูดถึงเนี่ย main idea ก่อนว่า problem มันคืออะไรนะสถานการณ์ที่เราเจอ action ที่เราทำเป็นยังไงนะ result ผลออกมาเป็นยังไงนะ เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ครับมันจะเป็น step อย่างนี้ครับดังนั้นการตอบครับเหมือนมันเป็นการเขียนภาษาอังกฤษ grammar ครับต้องมี main idea นะครับมี pattern แล้วก็มีตัวอย่างแล้วก็สรุปไปนะครับดังนั้นใช้ STAR ใช้ STAR ใช้ PAR ได้หมดเลยนะครับแต่มันอยู่ที่ว่าในการเต็มสมองของเราครับเราตอบออกมา เราใส่ความเป็นตัวเอง เราใส่ emotion เราใส่ความจริงใจออกไปได้หรือเปล่า เราพูดเราตาเรามองกันหรือเปล่าเนี่ยครับมันเป็นเสน่ห์ของการตอบสัมภาษณ์งานเนาะหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คนจะตอบดีมากมีเสน่ห์มาก แต่ Data ข้างในอะครับมันขออนุญาตมันกลวงอะมันไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนอะเช่นเป็น sales manager ที่เก่งอะยอดขายเท่านี้แล้วยอดขายเท่านี้แล้วมันโตมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์มันเป็นยังไงต่ออ่ะตรงนี้ครับก็ต้องระวังด้วยนะครับว่า Data ก็ต้องแม่นเหมือนกันนะครับและนี่part หนึ่งครับก็คือภาพรวมนะครับ10คำถามสัมภาษณ์งานพวกนี้ขอให้ฝึกให้ดีครับแค่นี้ครับถ้าเราฝึกตอบ10คำถามนี้ได้ครับยังไงอะครับเราก็ได้งานเกือบได้งานแน่ๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาต่อ part 2กันเลยครับ part ที่2ครับพี่เบนขอสรุปอย่างนี้ดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วครับจาก10คำถามสัมภาษณ์งานที่เราเจอเมื่อกี้ครับเมื่อ บรรยากาศมันดีนะครับ แล้วคนสัมภาษณ์เขาซื้อเราละเขาอยากเป็นเพื่อนร่วมงานกับเราละเขาอยากทำงานกับเราแล้วเนี่ยมันจะไปอีก step หนึ่งครับ คือมันจะเป็นคำถามถึงเทคนิคละอ่ะคำถามเชิงเทคนิคครับคือลึกขึ้นเนาะว่าเราทำอะไรมานะครับในงานของเราส่วนใหญ่อะครับเวลาเราสมัครงานตำแหน่งไหนอะครับเขาก็จะมาลงตำแหน่งงานนั้นแหละว่าเราทำได้หรือเปล่า อย่างสถานการณ์นี้ครับในมุมของเทคนิคครับพี่เบนนะครับติ้งต่างนะครับทำ Sales Manager มาจริงๆ อันนี้คืออดีตนะครับมาสมัครงานตำแหน่ง Sales Manager เหมือนกันใช่ไหมครับแต่เป็น industry ที่ใหญ่ขึ้นเงินเยอะขึ้นนะครับแล้วตัวนี้เขาก็พยายามถามแหละว่าเรามีวิธีเขาก็จะเจอคำถามนี้แล้วเบนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าบริหารทีมบริหารยังไงอ่ะแบ่งโครงสร้าง organization chart ในทีมนะครับในทีมเซลล์อย่างไร เวลามีการจ่ายงานให้ทีมครับถ้าทีมทำไม่ได้ครับมีวิธีการลงโทษ หรือมีวิธีการตรวจสอบทีม หรือมีวิธีการ training ทีมยังไง ให้ยอดขายมันดีขึ้น เบนมีวิธีการทำอย่างไรอ่ะถ้าทีมลาออกนะครับลาออกแบบกระทันหันหรือลาออกอ่ะแล้วมีวิธีการเติมทีมอย่างไร แล้วมีวิธีการเลือกคนอย่างไรมาเนี่ยมาทำงานกับเรา เลือกคน character ไหนในการทำงานอ่ะหรือมีไอเดียหรือกลยุทธ์อะไรใหม่ๆไหมที่อยากจะเล่าในการทำให้ยอดใน quarter นี้ได้ที่เคยทำมาแล้วรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆไอ้พวกนี้ครับมันจะลงลึกไปเรื่อยๆนะครับสักระดับที่ทำให้ผู้สัมภาษณ์รู้สึกว่า อืมใช่นะครับอยู่ที่ว่าเออจะลงในมุมเนื้องาน ลงในมุมการบริหารคนมุมลองในมุมในของว่าเออรู้ไหมคู่แข่งคือใคร มองในมุมของแบบเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ตัวใหม่ๆ เคยใช้ไหมซอฟต์แวร์ตัวนั้นตัวนี้ ถ้ามี hard skill ในสายงานของเราครับ ตรงนี้ครับน้องต้องทำการบ้านด้วยนะครับแต่ในมุมเนี้ยไอ้พวกเนี้ย อันเนี้ยน้องสามารถทำการบ้านได้ และสามารถตอบในเทคนิคแบบ PAR หรือ STAR ได้นะ อันนี้พี่เบนฝากไว้นะครับ และมากไปกว่านั้นนะครับ ถ้าตรงเนี้ยมันดีแล้วนะครับ มันจะเป็น step สุดท้าย step สุดท้ายครับ มันจะเป็นคำถามเชิงยิ้มยิ้มละ เช่นแบบทุกอย่างโอเคมากเลย ถ้าเราได้ไปต่อครับเขาจะถามว่า เออ แล้วตอนนี้มีสัมภาษณ์งานที่ไหนบ้างหรือเปล่า เป็นสัญญาณที่ดีครับ แล้วตอนนี้มองตำแหน่งงานเนี้ยมองว่าเงินเดือนที่อยากได้เนี่ยมองว่า expected อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ คิดว่าถ้าจะมาร่วมงานกันนะครับ อยากจะเริ่มงานช่วงประมาณเดือนไหนอย่างไรต้องใช้วันลาออก notice period กี่วันไอ้คำถามพวกนี้ครับมันเป็นคำถามสัญญาณที่ดี หรือมีคำถามอะไรถามไหมทางเราได้คำตอบครบละ happy มากๆเลย หลังจากที่ถามเรื่องเงินเดือนเรื่องอะไรกันแล้ว ตรงนี้ครับคือสัญญาณที่ดีมาก หรือหลายครั้งอาจจะถามลงลึก หลายคนอาจจะเจอหัวหน้างานที่น่ารักมาก อาจจะเริ่มลงลึกในเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยนะครับ เออแต่งงานแล้วยัง ขออนุญาตนะ แต่งงานแล้วยังครอบครัวบ้านอยู่ตรงไหน แล้วเดินทางมาทำงานยังไง เนี่ยครับมันเป็นอะไรถึง culture ของบริษัทฝั่งตรงข้ามครับที่เราไปสมัครว่าแบบเขาใส่ใจเราเนาะว่าเราจะมาทำงานยังไง เราต้องแบบมีครอบครัวไหมจะไปรับลูกหรือเปล่า อาจจะมีการเช็คอะไรเรื่องพวกนี้ครับพี่เบนเห็นนะในบริษัทไทยหลายๆบริษัทที่น่ารักมากๆถามเรื่องพวกนี้นะครับอย่ามองว่าเขาละลาบละล้วงนะครับเขาเป็นห่วงนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราเจอคำถามพวกนี้ครับสำหรับพี่ครับอันนี้ครับมันดีมากๆเลย มันก็จะจบ process ของการสัมภาษณ์งานใช่ไหมครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะมีทีม HR นะครับมาได้ละเออ offer มานะ เลขเท่านี้นะครับต่อรองกันก็จบ process ละ ดังนั้นนะครับพี่เบนอยากจะสรุปนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยพี่เบนนะครับอยากจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าจริง ๆ แล้วครับการสัมภาษณ์งานนะครับสุดท้ายครับ bottom end นะครับคือเราจะต้องเป็นตัวเองนะครับแบบ100%เลยเราต้องเป็นตัวเองนะครับแน่นอนเราต้องเก่งในสายงานของเรา ไม่พอครับเราจะต้องเตรียมตัว preparation ให้ดีนะครับในคำถามที่เราเจอนะครับและ10คำถามสัมภาษณ์งานที่เป็นขึ้นมาครับยังไงเราก็ต้องเจออยู่แล้วนะครับ pattern การตอบอะครับถ้าเราไม่แม่นเรารู้สึกว่าเรายังไม่เก่งพอ เราต้องมี pattern ในการตอบที่แม่นเอา pattern ขึ้นมาเลยครับเหมือนเตรียมตัวตอบคำถามแบบสัมภาษณ์นางงามไปเป็นเวทีนางงามเลย แต่ถ้าเรารู้สึกเราแม่นแล้วก็ตอบแบบที่2มาที่เบนลองตอบให้ดูก็ได้แบบตอบจากใจจริงๆอะครับมันก็จะลื่นเหมือนกันนะครับ pattern คำตอบมันจะประมาณนี้ครับขอให้ทุกคนฝึกฝนเยอะๆแค่นี้ครับการสัมภาษณ์งานระดับเงินเดือน 70,000 80,000 บาทแสนบาท150,000 บาทต่อเดือนนะครับมัน pattern เดียวกันหมดเลยนะครับแต่สุดท้ายเราต้องเก่งด้วยนะในแต่งานเราเราก็จะได้งานนั่นเองนะครับขอให้เตรียมตัวเยอะๆนะครับพี่เบนมั่นใจมากว่าทุกคนได้งานได้แน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้ครับถ้าใครเจอคำถามสัมภาษณ์งานไหนนะครับที่เจอนะครับหรือมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับในคอมเมนต์นี้นะครับเดี๋ยวพี่เบนลองอ่านดูแล้วลองช่วยวิเคราะห์นะครับอยากอ่านคำถามสัมภาษณ์งานที่ดูแปลกๆหรือว่าแบบมีเทคนิคคำตอบอะไรที่ทำให้เราได้งานเก่งๆนะครับคนไหนที่แบบเจ๋งๆเก่งๆนะครับช่วยมาแชร์กันหน่อยนะมาแชร์ community HunterB กันหน่อยนะครับในวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้งานนะครับ